มาบัดนี้ถากหลังใบ หลังใบนี่ง่ายสุดพี่น้อง แต่ว่ามันหนาเด้ ถากหลังใบนี่ง่ายสุดนี่มันหนา เส้นตัวสันฟันล้มนี่เขาบ่แตะมัน แต่ตะเลอะตัวตะเลอะไปนี่ นี่แหละคือช่วงตัดออก เขาต้องตัดอันนี้แหละออก อันนี้เครื่องเทิง อันนี้ด้านล่างล่ะด้านล่าง ด้านล่างก็ตัดออกเกิน ให้มันเหลือตัวเส้นที่เขาฉีดไว้นี่ อย่าให้มันเกิน อย่าให้มันเกินนะ มันหนาหนาหลายเขาก็เอาเรือวงเดือนเนี่ยใส่มันก่อน ลำมัน ลำมันก่อน แต่อย่าอย่าอย่าปาดอย่าอย่าปาดทางเทิงลงไปเด้อ บ่ได้ พอมัน มันมันมันตัวล่างมันสิเอียงเขาต้องปาดหันด้านล่างขึ้นมาแล้วเขาก็สับมันลงไป ไล่ไปทางนี้ เพราะมันสิได้บ่ไปบาดตัวนี้เลยวันนี้เขาค่อยเอา กบใส่นี่ ใส่ต่อแล้วผู้ใดมันก็ใส่ตั้งแต่ที่เรียกนี่ก็ได้ ใส่ไปเลย ใส่จนเลี้ยว แต่ละตัวมันสิโดน มันจะเอาเลื่อยวงเดือนดับมันก่อนอันนี้มันกินได้ทีละหน่อยนะ เปียงไฟซื้อนะ เนี่ย ตรงที่เขาสิถากออกหลายอยู่ เอาเรือวงเดือนใส่บ่ได้ก็ย้ำบางทีก็ได้ ย้ำย้ำย้ำ ย้ำแบบเนี้ย กล้าวะล่ะ ย้ำบางทีก็ได้เนี่ย ย้ำจึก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 แล้วค่อยเคาะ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  แต่ละตัวไปยังสั่น ย้ำใส่มันใส่ยาก ปาดเลย ง่ายกว่า เด้อ มาเดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเขาสิมาบอกอีกเที่ยหนึง ฮึบ เดี๋ยวแล้วแล้วเขาสิมาบอกอีก